สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาพบกันที่ร้าน LAX RCA นะครับวันนี้ก็พวกเราเนี่ยตอนนี้ประสบปัญหาโควิดนะครับผมก็อาจจะมีร้านอาหารปิดบ้างส่วนใหญ่นะฮะแต่ว่าร้านเรานะครับตอนนี้เปิดให้บริการเหมือนเดิมนะครับตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเช้านะครับถึงสามทุ่มนะครับผมแล้วก็จะมีอาหารฟิวชั่นมากมายหลายอย่างนะฮะไม่ว่าจะเป็นสลัดนี่ฮะสลัดสเต็กอาหารฟิวชั่นต่างๆนะครับและที่สำคัญนะฮะ มีน้ำสกัดเย็นเพื่อสุขภาพนะครับมีด้วยกันถึง แปด เมนูนะฮะนี่นะครับผมเช่นพวก บำรุงกล้ามเนื้อนะครับผมบำรุงสายตาล้างพิษอะไรอย่างนี้นะครับ อร่อยมากผมกำลังสั่งมาครับเดี๋ยวรอสักครู่เดี๋ยวเราได้ชมกันนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับผมทางร้าน LAX RCA ของเรานะครับก็อยากให้ทุกคนนะครับผม กินร้อนช้อนกลางล้างมือครับผมแล้วก็ใส่แมสนะฮะแล้วก็ล้างเจลแอลกอฮอล์สม่ำเสมอนะครับพวกเราจะได้ ป้องกันเนาะไม่มีใครช่วยเราเราช่วยตัวเองได้ครับเราจะได้ป้องกันห่างไกลจากโควิด สิบเก้า นะครับผมและนี่วันนี้นะฮะ เมนูนี้ครับหมูผัดกิมจิฮะอร่อยมากที่ร้านนี้ ใครมานะครับผมสั่งได้เลยฮะผมกินทุกวันเลยครับชิมให้ดู บอกเลยว่าที่นี่กิมจิอร่อยมาก คำโตๆครับนี่ฮะ อืม
ขอโทษนะคะ
ได้
กุ้งของพี่อ่ะของพี่เลยใช้ ทำความสะอาด
ได้ได้ได้ ได้ น้ำซอสที่ผม รู้จัก น้ำสวย มันข้างบนเป็นปลาด้วย